เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับเที่ยวนี้ เป็นเรือบั้งไฟโก้ แตงโมหวานหมอนควานภาคขิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ เอาละครับท่านผู้ชม เป็นรอบเปลี่ยนทางน้ำครับ คู่ชิง
ของเราเรียนเชิญดูหน่อย
ออก มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมเร็วทันใจไวทันตามาดูคู่ชิงชนะเลิศครับเที่ยวนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวต้องมาดูรอบเปลี่ยนทางน้ำครับท่านผู้ชมบักขามน้อยหลังจากอยู่ร่องน้ำแดงต้องเปลี่ยนไปอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ร่องน้ำแดงครับท่านผู้ชมต่างคนต่างพายต่างคนต่างหนีต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่เกียร์หนึ่งดึงเกียร์สองร่องเกียร์สามตามด้วยเกียร์สี่บดบี้ขี่กันมาใส่เกียร์ห้าโหงขาแทบระเบิดเกิดเป็นไปเราชมต่างคนต่างพายแล้วตอนนี้หัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่งหัวเริ่มสายเริ่มสั่งอัดใส่กันสนั่นหวั่นไหวแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชมแม่ต่างคนต่างสู้สู้ตายถวายแหวนทีเดียวแต่ไม่รู้ว่าใครจะถวายหรือไม่ถวายอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันเริ่มขยับขยี้ปีมาไม่ว่าธรรมดาแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาว่าไอ้เทพศักดิ์สิทธิ์ทีมงานโอ้โหช่างเกษมพร้อมบัวป่าบอกว่าสั่งตายต้องตายถวายแหวนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เริ่มขยับขยี้เริ่มบี้กันมาว่าไงบักขามน้อยขยับดีบักขามน้อยขยับนี่เทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มเบียจี้เริ่มเบียจี้ยังจี้อยู่ยังจี้อยู่ใช้มีดจี้ระเบิดจี้ปืนจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้าสุดท้ายก็
รัว
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ประกาศผลการแข่งขันครับเรือคู่ชิงถ้วยพระราชทานกลับสายน้ำระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงพบกับบักขามน้อยร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับ เป็นบักขามน้อยปิดจ็อบได้ทั้งสองเที่ยวเป็นนั้นว่าบักขามน้อยจากจังหวัดยโสธรได้ครองถ้วยพระราชทาน